สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับน้องนิอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ น้องนิจะพามาดูนะคะ รถตู้ Toyota Ventury นะคะ ตัวนี้มี detail ดียังไง ไปพบกันเลยค่ะ มาค่ะวันนี้นะคะ น้องนิจะพามาดูนะคะ มี detail อะไรดีๆกับ Toyota Ventury กันบ้างนะคะ วันนี้นะคะ Ventury ของเรานะคะ เป็นสีขาวนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟข้างของเรานะคะ ตัวนี้เป็นสีโครเมียมนะคะ ลูกค้าไฟด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ หรือว่ากระจังหน้าของเรานะคะ จะเป็นสีโครเมียมตัดดำเช่นเดียวกันนะคะ ไม่พอลูกค้าค่ะ เรามีไฟตัดหมอกมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ มาถึงด้านยางนะคะของเราตัวนี้นะคะ เป็นล้อแท้จากโรงงานนะคะ ลูกค้ายางขอบ 15 นะคะ ใหม่ๆกันไปเลยลูกค้าค่ะหรือจะเป็นนะคะ ตัวจับนะคะของเราตัวนี้นะคะ เป็นสีโครเมียมของเรานะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด้านหน้าของข้างในรถกันนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นของเราจะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ อันนี้นะคะ ลูกค้าค่ะ อันนี้แล้วก็เป็นพวงมาลัยนะคะ power นะคะ อันนี้ ใหม่ๆกันเลยนะคะ ลูกค้าภายในของเราเอี่ยมค่ะ อันนี้นะคะช่องแอร์ของเรานะคะ อันนี้นะคะ เครื่องเสียงของเรานะคะ FM AM ของเราใช้ได้นะคะ เพลงเพราะค่ะ เพลงเพราะแอร์เย็น อันนี้นะคะของเราเป็นเกียร์ออโต้ ค่ะ อันนี้มีที่เก็บของให้ด้วยนะคะ ภายในของเราจะบุเป็นหนังดำนะคะ ดูแลและรักษาง่ายนะคะ ตัวนี้ด้านบนนะคะ จะมีกระจก ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็เป็นที่เก็บของสองฝั่งเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้นะคะ เป็นภายใน ห้อง คนขับนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูนะคะ ด้านในนะคะ ตัวนี้นะคะ ของเรานะคะ ประตูจะเปิดได้สองฝั่งนะคะ ตัวนี้จะได้สองฝั่งเลย มาดูภายในกันนะคะ ดูพื้นนะคะ ของเราเม็ดพรมยัง ใหม่อยู่เลยนะคะ ไม่มีเสื่อมนะคะ อันนี้นะคะ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ด้านในนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูด้านในกัน ใหม่มากสภาพนางฟ้านะคะ เบาะของเรานะคะ ปรับได้นะคะ อันนี้สำหรับครอบครัวที่อยากจะ มีอารมณ์สนทนา อยากเห็นหน้ากัน เวลาเดินทางไกลๆนะคะ ของเราก็ปรับได้นะคะ อันนี้เหมาะมากสำหรับรถครอบครัวนะคะ สายแคมปิ้ง ชวนเพื่อนเที่ยวนะคะ ออกต่างจังหวัดตัวนี้นะคะ น่าสนใจมากเลยนะคะ อันนี้นะคะของเรา ค่ะเดี๋ยวพามาดูความสวยรอบคันกันนะคะ ของเรานะคะจะเป็นสีนะคะ สีขาวจากโรงงานเลยลูกค้าขา มีแค่รอยขีดข่วน ขนแมวเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ไม่มีนะคะตำหนิใหญ่ ๆ หรือร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำของเราไม่มีแน่นอนค่ะลูกค้าค่ะมาดูด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านหลังของเราสวยมากลูกค้า นี่ค่ะ ค่ะนี้ มาเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่งให้ดูนะคะ ลูกค้าของเราใช้ได้สองฝั่งเลยนะคะ นี่นะคะเบาะนะคะ ปรับหันหน้าคุยกันได้ นี่นะคะ ภายในของเราสวยมาก แอร์เย็นฉ่ำ ภายในกว้างอันนี้นะคะ เราจะให้ดูด้านหน้าอีกหนึ่งที่ค่ะ กว้างขวางมากนะคะของเรา เวนจูรี่ของเราตัวนี้นะคะ 2.7 นี่นะคะ ดูด้านหน้าอีกหนึ่งรอบ มาดูกันเต็มๆนะคะ ว่าสวยแค่ไหน ราคาจับต้องได้นะคะ ตัวนี้ไม่แพงเลยนะคะ นี่ก็พามาชมแล้วนะคะกับ Toyota Venturi ของเรานะคะ มีดีและสวยแบบนี้ลูกค้าขาสนใจนะคะ ที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าสนใจติดต่อนะคะ เซลล์น้องนี้ 064 ค่ะ 148 1195 ได้นะคะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ ค่าตัวน้องเพียง 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไม่พอลูกค้าค่ะ แถมยังผ่อนถูกอีกค่ะ เพียง 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ อย่าลืมติดต่อเซลล์น้องนี้ได้เลยนะคะ